แล้วมัน ใช่มะเร็งปะ เป็นยังไงบ้างอะลิศ
นิ่มดูตรงนี้นะ นี่คือหน้าอกด้านซ้ายของนิ่ม เห็นตรงนี้ไหม มันมีก้อนอยู่ประมาณสองเซน
แล้วมัน ใช่มะเร็งปะ
ก็คงต้องตัดชิ้นเนื้อไปตรวจดูอะ ผมขอพูดตรงๆนะ ว่า ผมดูจากรายงานเนี่ย โอกาสที่จะเป็น ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้าเหรอ แล้ว ต้องตัดชิ้นเนื้อไปตรวจแค่ไหนอะ เจ็บป่ะ ฉีดยาชาเยอะๆหน่อยนะ
มันแทบจะไม่เจ็บเลยนิ่ม นิ่มไม่ต้องกลัวนะ
นิ่มอยากกลับบ้านแล้วอะ